แล้วผมได้ดีไซน์รูปของต้นเอาไว้ใน ตอน2นะครับ อันนี้เป็นตอน3ภาคนี้เป็นตอนที่3แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าต้นนี้เราจะทำกันอย่างไรต่อไป สวัสดีครับ พบกับ Bonsai Station ครับ วันนี้อยู่ในสถานี Workshop Station นะครับ เรามาติดตามต้น โมกหนูรานะครับ ซึ่ง เราทำมาตั้งแต่เป็นตอเลยนะครับ ตอนนี้จะเป็นตอนที่3แล้ว เราจะติดตามต้นนี้กันไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งโมกหนูราต้นนี้นะครับ ตอนแรกที่เราได้เป็นตอขุดขึ้นมานะฮะ แล้วผมก็ทำคลิปลงไป แล้วต่อมาผมจะมาทำการเลือกตำแหน่งกิ่งเอาไว้ แล้วผมได้ดีไซน์รูปของต้นเอาไว้ใน ตอน2นะครับ อันนี้เป็นตอน3ภาคนี้เป็นตอนที่3แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าต้นนี้เราจะทำกันอย่างไรต่อไปนะครับ เดิมผมทำสัญลักษณ์เอาไว้ตรงที่ขอบกระถางนะฮะ ให้รู้ว่าตรงนี้เป็นด้านหน้าไม้นะฮะ ด้านนี้คือด้านหน้าไม้ แล้วกิ่งเขาเริ่มเติบโตมาแล้วนะครับ แล้วต่อไปเราจะ ทำอย่างไรเนี่ย กิ่งที่แตก โตมาได้ขนาดแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการเบรกกิ่ง แล้วจะมาดูว่า กิ่งอื่นที่เราต้องการ ได้ครบหรือยังนะครับ ก่อนอื่นเรามาเช็คดูสภาพรากของเราก่อนนะครับ ว่าต้นไม้เราสุขภาพเป็นอย่างไรบ้าง นะก็จะเห็นว่าแตกรากฝอยดี แสดงว่าต้นไม้นี่แข็งแรงดีนะครับ รากเดินแข็งแรงดีนะฮะ รากเดินแข็งแรงดี ระบบรากทุกอย่างโอเคนะครับ ที่เราเช็คเอาไว้ทุกครั้งเนี่ยเราจะได้รู้สุขภาพของต้นไม้นะครับว่า โคนมีเชื้อราเชื้อโรคหรือมีแมลงเข้ามาเบียดเบียนหรือไม่นะครับ สุขภาพต้นไม้ยังแข็งแรงดีอยู่ไหม ระบบรากเป็นอย่างไรนะครับ ปรากฏว่า รากดีนะฮะไม่มีรากเน่าโคนเน่านะฮะ ก็ขั้นตอนต่อไปเมื่อผมทำการเลือกหน้าไม้เอาไว้แล้วนะครับ เลือกหน้าไม้เอาไว้แล้วตามรูปภาพนะครับ ตามรูปภาพนี่ จะเห็นว่าทางด้านหน้านี้เป็นด้านหน้าไม้นะครับ ซึ่งผมวาดเอาไว้คร่าวๆนะครับ เมื่อ วันที่ 5 เดือน 4 63 นะครับ ผมเลือกคัดตำแหน่งกิ่งเอาไว้รอบที่แล้ว ชุดตรงนี้เป็นชุดที่เกินหมดเลยนะครับ เราไม่ใช้แล้ว ส่วนเกินของกิ่งพวกนี้เราไม่ใช้แล้วตัดทิ้งนะครับ จะเห็นว่าผมเก็บไปนะฮะผมจะไม่เก็บเรียบนะครับสังเกตนิดนึงนะฮะ ผมจะให้มีรอยนูนๆเอาไว้นะครับรอยนูนเอาไว้เพื่อว่าตรงนี้มันจะได้เป็นปุ่มเป็นตุ่มเป็น ไม้ดูมีลักษณะขรุขระเก่าแก่นะครับดูมี texture นะครับ ผมจะไม่เก็บเป็นแผลเข้าไปเรียบอันนี้เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ พอมาช่วงตรง บริเวณทางด้าน นี้นะครับ ด้านนี้ของต้น นะจะเห็นว่า มีบริเวณนี้3กิ่ง1 2 3ก็คือบริเวณช่วง1ช่วง2ช่วง3ซึ่ง2กิ่งนี้เป็นส่วนเกินแล้วนะครับ2กิ่งนี้เป็นส่วนเกินเดี๋ยวเราจะตัดออก กิ่งนี้ที่เราตัดออกเพราะว่ามองทางด้านหน้าไม้เนี่ยกิ่งนี้จะบังต้นนี้นะครับ จะไม่มีประโยชน์สำหรับกิ่งนี้เลยนะฮะ ส่วนอันนี้กิ่งนี้อยู่ทางด้านหน้าไม้มากเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาคู่นี้ออก เอากิ่งที่ไม่ต้องการออก เดี๋ยวเราจะเก็บแผล ทีนะครับแล้วก็ ใช้ยาทาแผลทานะฮะป้องกันเชื้อราและทำให้แผลเดินเร็วขึ้นนะครับ ส่วนบริเวณนี้นะครับกิ่งนี้ ทางด้านนี้คือกิ่งล่างตรงนี้นะครับ ซึ่งแตกมาอีกตาหนึ่งคือตานี้นะฮะแล้วก็มีตานี้ จะสังเกตว่าข้างล่างเนี่ยกิ่งที่อยู่ข้างล่างด้านล่างทั้งสองข้างเลยนะครับ จะโตช้านะครับเพราะว่าช่วงนี้ เป็นช่วงที่ไม้เนี่ยโตขึ้นบนนะฮะกิ่งข้างบนเนี่ยจะโตไวกว่าข้างล่างนะครับและถ้ากิ่งไหนแข็งแรงเนี่ยกิ่งนั้นจะโตเร็วกว่าเพื่อนนะครับกิ่งนี้เป็นกิ่งที่แข็งแรงมากนะครับกิ่งที่แข็งแรงคือกิ่งที่ใหญ่ แล้วเขาจะหากินเก่งสุดนะฮะพอหากินเก่งเนี่ยเขาจะทำให้กิ่งอื่นเนี่ยโตช้าไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเบรกกิ่งด้านบนเมื่อไหร่นะฮะกิ่งชุดพวกนี้จะโตขึ้นมาอีกในภายหลังนะครับ กิ่งด้านนี้คือกิ่งนี้นะครับ อันนี้เป็นที่ที่เราดีไซน์ไว้ ผมได้ตำแหน่งกิ่งแทบจะครบเลยนะครับได้อันนี้มาแล้ว นะฮะกับอนาคตตรงนี้นะครับ เลือกเอาอนาคตใช้อันใดอันหนึ่งที่จะดูเหมาะสมกว่านะครับ อันนี้ผมจะมองว่ามันอยู่ตรงข้ามหน้าไม้ไปนิดนึงอันนี้จะอยู่เฉียงเฉียงหน่อยนะฮะเราต้องการอันนี้พอ มาทางด้านบนกิ่งนี้ใหญ่เท่าที่เราต้องการแล้วนะฮะตอนนี้ใหญ่เท่าที่ผมต้องการแล้ว คือประมาณครึ่งหนึ่งของด้านบนนี้นะฮะผมได้เท่าที่ผมต้องการแล้วผมจะเบรก ทำการเบรกคราวนี้ดูตาไม้ครับ ตาไม้นี่เบรกคือการตัด พอเราตัดกิ่งนี้ปุ๊บกิ่งนี้จะหยุดการเจริญเติบโตนะฮะ จะหยุดการเจริญเติบโตและจะแตกรายละเอียดให้เรานะฮะแตกรายละเอียดจากตาที่เราจะตัด เราต้องการให้แตกตรงไหนตัดตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตาไม้อยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้เกิดจาก การคลำนะฮะจะรู้เลยนะฮะตาไม้อยู่นี้ผมก็จะเบรกตานี้แล้ว นะจะมีตาไม้อยู่2ตาตรงบริเวณด้านนี้นะครับซึ่งอนาคตต่อไปเนี่ย2ตานี้ก็จะ แตกออกมานะครับเป็น ชุดนี้นะครับ แตกต่อไปในอนาคต นะฮะ จะมาอีก2ด้านนะครับ ส่วนกิ่งนี้ลวดอมไปแล้ว ลวดอมไปแล้วนะครับเราก็จะคลายลวดออกแล้วเปลี่ยนลวดใหม่ ในกรณีนี้นะครับที่เราจะเปลี่ยนลวดใหม่นะครับ ตัดกิ่งที่เราไม่ต้องการออกก่อนให้เหลือกิ่งเดียวก่อนนะครับ ชุดนี้คือกิ่งนี้นะครับ นะฮะอันนี้เราไม่เอาแล้วนะครับเพราะ อันเนี้ยถึงมีต้นขึ้นมามันก็จะมาชนกับชุดนี้อยู่ดีนะฮะไม่มีประโยชน์นะครับ แต่เราก็เก็บตาไว้ก่อนนะครับ การที่เก็บตาไว้ก่อนอย่างนี้นะฮะจะทำให้น้ำเลี้ยงเนี่ยมันเลี้ยงบริเวณนี้ได้ดีด้วยนะครับ นี้ผมจะเปลี่ยนลวดให้ใหญ่ขึ้น ผมทำการล็อกลวดอันนี้ไว้ก่อนนะครับผมจะเข้ากิ่งนี้แต่ผมจะล็อกกิ่งนี้เอาไว้ก่อนนะครับเพราะ ถ้าเราไม่มีที่ล็อกเนี่ยมันจะ ลวดมันจะหมุนตามกันนี้ลวดเดิมเนี่ย แนวลวดผมจะหมุนไปทางนี้ นะเบี่ยงขึ้นทางนี้ เราจะไม่เข้าลวดในแนวเดิมนะฮะเราจะขึ้นแนวใหม่ ก็คือเราก็จะวนมาอีกทางหนึ่ง เหมือนเดิมครับเราจะไม่ทับตาไม้นะครับเพราะตานี้เราจะใช้นะครับ ตาไม้สังเกตจากการเอามือลูบๆนะครับเอามือลูบๆแล้วจะเห็นนะครับ จะรู้สึกได้สัมผัสได้เป็นตุ่มๆเราจะค่อมตาไม้ไป กิ่งนี้ยังใหญ่ไม่ได้เท่าที่เราต้องการผมยังต้องเก็บกิ่งนี้ไว้ยังจะไม่เบรกไว้นะครับยังจะไม่ตัด จะปล่อยเลี้ยงให้ยาวไปครับ ปล่อยเลี้ยงให้ยาวการที่เราปล่อยเลี้ยงยาวเนี่ย ลวดเมื่อมันโตขึ้นบางครั้งอาจจะเอากิ่งนี้ไม่อยู่นะครับอาจจะเอากิ่งนี้ไม่อยู่อาจทำให้กิ่งหักได้ เราก็จะทำการผูก ไว้ก่อนด้วยการ ปักไม้ ปักไม้ลงไปที่ก้นกระถางนะครับแล้วก็ได้องศาเท่าที่เราต้องการแล้วนะครับคือองศาชี้ขึ้น 45 องศานะครับ ผูกทิ้งไว้ ก็จะทำให้กิ่งนี้ไม่หักนะครับ เมื่อลมโยกหรืออะไรกิ่งนี้ก็จะไม่หักนะครับ ชุดนี้เราจะได้แล้ว เหลือกิ่งนี้นะครับก็ต้องเข้าลวดประคองเอาไว้ ต้องไม่ทับตาไม้นะครับเข้าลวดทุกครั้งนะครับจะไม่ทับตาไม้ ไม่ว่าจะทำต้นไม้ขนาดเล็กขนาดใหญ่ทุกขนาดนะครับเราจะไม่ทับตาไม้ กิ่งนี้เช่นกันเป็นกิ่งที่ผมยังต้องเลี้ยงให้ใหญ่อยู่นะฮะผมก็จะยังไม่ตัดนะครับจะยังไม่ตัดเช่นกัน เราก็จะมาจับองศาให้ได้ นะตาไม้จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตานี้คือตาอนาคตที่เราจะใช้เราจะไม่ใช้ใกล้เกินไปเพราะว่าแตกมาจะไม่มีประโยชน์นะครับตาไม้ตานี้ เราสามารถบิดรอไว้ได้เลยนะครับ อนาคตคู่นี้จะขึ้นแบบนี้นะครับ ขึ้น2กิ่งแบบนี้ จะสังเกตว่าคู่นี้จะขนานกันนะครับแล้วคู่นี้จะออกมาทางด้านหน้า อนาคตด้านหน้าก็จะ มีพุ่มที่ปิดหน้าไม้ช่วยเอาไว้นะครับ ก็จบแล้วสำหรับด้านนี้ นะฮะแล้วเราจะหาไม้มาปักช่วยอีกนะครับ สังเกตเห็นว่าเราจะเข้าลวดทิ้งเอาไว้นะครับ ใบนะครับเดี๋ยวผมจะรูดทิ้งจะเอาออกนะครับแต่จะเหลือปลายใบเอาไว้ประมาณ 2-3 คู่ใบนะครับ ที่เหลือเราจะเอาออกหมดนะครับ เหตุผลที่เราต้องเอาใบออกเนี่ยเพราะว่า ถ้าเรายังมีใบอยู่ใบชุดนี้เริ่มแก่แล้วด้วยนะฮะ เราเอาใบออกแล้วก็พอเวลาแตกชุดนี้ไม้จะแตกให้เราด้วยนะครับ ถ้าไม้มีใบอยู่เยอะๆนะครับไม้มีใบอยู่เยอะแล้วเรามาตัดเบรกโดยที่กิ่งนี้ไม่เหลือใบเนี่ย ถ้าไม้ไม่แข็งแรงพอกิ่งนี้อาจจะไม่แตกใบนะครับ ตัดกิ่งทิ้งนะครับ แล้วไม่เหลือใบ กิ่งอื่นๆก็ควรมีใบให้น้อยชุดนี้จะได้แตกให้เราด้วย สำหรับในต้น คู่ที่ออกไปก็จบเรียบร้อยแล้วนะฮะเหลือกิ่งหลัง ที่อยู่ตรงนี้นะฮะ ก็มีมาแล้วนะครับมีมาให้แล้วแต่ยังเล็กอยู่ ยังเล็กอยู่นะครับยังเล็กอยู่ สาเหตุที่เล็กเนี่ยอย่างที่ผม เรียนให้ทราบไปแล้วนะฮะตอนต้นก็คือทางด้านบนเนี่ยไม้แข็งแรงนะฮะกิ่งพวกนี้จะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ กิ่งพวกนี้จะไม่แข็งแรงจนกว่าเราจะเบรกไปได้ทั่วเนี่ยกิ่งที่เหลือพวกนี้เราจะปล่อยให้มันยาวๆอนาคตเขาจะแตกกิ่งใหม่ขึ้นมา เมื่อแข็งแรงเราก็มาเลือกใช้กิ่งทางด้านหลังนี้ได้นะครับ กลับมาตรงนี้นะครับกลับมาทางด้านต้นใหญ่นะฮะต้นใหญ่กิ่งนี้ได้แล้วเหมือนกัน นะเข้าลวดเอาไว้แล้วนะฮะเข้าลวดเอาไว้แล้วแต่ว่าลวดเริ่มเล็กลงแล้ว เราก็จำเป็นต้องเปลี่ยนขนาดลวด เราจำเป็นต้องเปลี่ยนขนาดลวดทุกครั้งนะครับในกรณีที่ กิ่งเริ่มใหญ่ขึ้น ลวดจะเอาไม่อยู่แล้วลวดจะประคองกิ่งไม่อยู่นะครับถ้าลวดประคองกิ่งไม่อยู่ ถ้าลมโยกหรือกิ่งมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับอาจทำให้กิ่งหักได้ครับ อาจทำให้กิ่งหักได้ นะผมรัดต้นให้แน่นนะครับแล้วก็ลวดมันจะไม่หมุนตามแล้ว เราก็เข้าลวดต่อไปนะครับเช่นเดิมครับเราจะ ไม่ทับตาไม้แล้วจะไม่เข้าไปในแนวเดิมของเขานะครับ ไม่เข้าไปในแนวเดิมของลวดเดิมนะครับ ทางด้านปลายชุดพวกนี้เราใช้ประมาณแค่นี้เองนะครับประโยชน์ของการเข้าลวดใช้ตรงนี้เองแต่ที่เหลือเนี่ย เราแค่ประคองกิ่งเอาไว้นะครับแค่ประคองกิ่งเอาไว้ นี้ถ้าเรามามองดูด้านข้างนะครับกิ่งเนี้ยมันจะแบนขนานกับลำต้นมากเกินไป ซึ่งทำให้ต้นไม้ไม่มีความลึก เราดัดให้ต้นไม้ยกกิ่งมาข้างหน้าหน่อย ครับ เมื่อเราโยกมาข้างหน้าต้นไม้จะดูมีความลึกขึ้นนะครับอนาคตเมื่อมีกิ่งออกมา ก็จะได้พุ่มมาทางด้านนี้ด้วยนะครับ เราจะได้กิ่งนี้มาแล้วนะครับ กิ่งนี้ กิ่งนี้ กิ่งนี้นะครับกิ่งนี้คือด้านหลังนะครับกิ่งนี้ด้านหลังก็ใช้ได้ ยอดได้ขนาดแล้วได้ครึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะเบรกชุดตรงนี้ไม่ต้องการแล้ว ตัดทิ้งนะครับ จะมองดูเหมือนด้านหน้าไม้จะโล่งนะครับโล่งไป นะครับแต่เมื่ออนาคตมีกิ่งนะครับมีกิ่งทางด้านนี้ขึ้นมาอีกมีกิ่งทางนี้มีกิ่งทางนี้หน้าไม้ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เปิดมองเห็นหน้าไม้นะฮะมองเห็นต้นที่เป็นบริเวณสีขาวนะครับอย่างชัดเจน และพุ่ม จะไปอยู่ยอดบนนะฮะยอดบน ตามแบบที่เราออกแบบเอาไว้นะครับ ลวดใหญ่แล้วอันนี้ ลวด อมแล้วนะครับต้องทำการตัด ลวดที่อมออกนะครับ อันนี้เป็นลวดกิ่งเก่านะครับลวดจากกิ่งเก่าที่เราเข้าเอาไว้เที่ยวที่แล้วนะครับ ปรากฏว่า กิ่งเดิมนะครับที่แตกมาบริเวณกิ่งเก่าเนี่ยมีกิ่งใหม่แตกขึ้นมาอันนี้เป็นกิ่งเดิมนะฮะที่ผมเข้าลวดแกะลวดออกเมื่อกี้อันนี้เป็นกิ่งใหม่ปรากฏว่ากิ่งใหม่แตกแข็งแรงกว่า แล้วแตกมาบริเวณเดิมนะครับ ใช้กิ่งใหม่เลย นะฮะใช้กิ่งใหม่อันนี้เลยนะฮะ ชุดหลังนี่ผมอยากให้ใหญ่กว่านี้อีกนิดหน่อยนะครับอยากให้ใหญ่กว่านี้อีกนิดหน่อยผมจะปล่อยก่อนนะครับยังไม่อยากยังจะไม่ทำการเบรกนะฮะอยากให้โตกว่านี้อีกสัก นิดเดียวฮะแล้วผมก็จะทำการเบรกแล้วตาไม้มีอยู่แล้วตามที่เราคัดเอาไว้เดิมนะฮะมีตาไม้อยู่แล้วนะครับ นี่ก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับ ตาไม้ได้อย่างที่ต้องการแล้วนะครับ ก็ ทำการ ไม่เข้าลวดแล้วนะฮะได้องศาตามที่เราต้องการแล้ว นี่เป็นกิ่งที่เราตัดเมื่อกี้นี้นะครับเดี๋ยวจะเข้าลวด ส่วนบริเวณนี้ กิ่งใหญ่เท่าที่เราต้องการแล้วนะครับ ตาไม้อยู่บริเวณนี้นะครับตาไม้ นะฮะ กิ่งนี้ ครับกิ่งนี้ยังใหญ่ไม่ได้ขนาดยังต้องเก็บไว้เดี๋ยวเราจะเข้าลวดนะครับเข้าลวดตั้งไว้ส่วนอันนี้ได้แล้วเท่าที่เราต้องการนะครับ ก็ จะตัด ผมจะเข้าลวดกิ่งนี้นะครับก็ทำการล็อก ไว้ก่อนนะฮะล็อกไว้ก่อน เข้าลวดไว้ใหญ่นิดนึงนะครับเพื่อประคองกิ่งเอาไว้กิ่งนี้อนาคตเขาจะต้องโตแล้วก็มีน้ำหนักกิ่งที่มากขึ้นนะฮะ เราจึงจำเป็นต้องขยายขนาดลวดให้ใหญ่ขึ้น แนวระนาบ เราอย่าให้อยู่แนวเดียวกันนะครับ ให้อยู่คนละแนว ให้อยู่คนละแนว3อันจะออก3ทางนะครับถ้าเราอยู่ในแนวเดียวกันไม้จะไม่มีความลึก นะฮะ เมื่อเรามองด้านข้างแล้วมามองด้านบน ครับ มองด้านบนแล้วมองดูตาไม้คือลักษณะของใบในอนาคตเราจะใช้คู่นี้นะฮะ คู่นี้จะต้องออกมาแบบนี้ ไม่ชนกับอันนี้นะครับออกมาแนวนี้อันนี้ออกด้านข้าง ตาไม้ได้แล้วนะครับ นี่โอเคแล้ว ส่วนทางด้านนี้เหลือกิ่งสุดท้าย นั่นเป็นกิ่งที่อยู่ด้านหลังก็ได้ง่ามคู่นี้แล้วนะฮะอันนี้ ตรงนี้ฮะกิ่งไม่ชัดเจนเพราะว่าแตกขึ้นมาแล้ว ตำแหน่งไม่สวยนะครับตำแหน่งไม่สวย ตำแหน่งที่สวยมี กิ่งจะเล็กมากนะฮะก็จำเป็นต้องเก็บเอาไว้ ตอนนี้ยังทำอะไรกับกิ่งนี้ไม่ได้นะฮะต้องให้ใหญ่ก่อนนะฮะอนาคตจะมีแตกกิ่งออกมาใหม่นะฮะที่สวยกว่านี้กิ่งนี้ยังดูไม่สวยงามนะครับ ยังไม่เป็นที่ถูกใจ ถ้าอนาคตตานี้แตกขึ้นมาเราก็จะใช้ตานี้แทนนะครับตรงนี้จะดูไม่สวยเลยนะครับ อนาคตอาจไม่ใช้นะครับ ขอดูตานี้แตกก่อน กิ่งสุดท้ายนะครับกิ่งนี้ ที่เราไม่ต้องการ เราตัดออกก่อนนะครับตัดออกก่อน คู่นี้ยังไม่ใหญ่เท่าที่ต้องการเช่นกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนลวดนะครับ คู่นี้คืออันนี้นะครับ อันนี้คืออันนี้นะครับ ยังใหญ่ไม่เท่าที่ต้องการนะครับก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนลวดก่อนให้ใหญ่ขึ้น ยังไม่สามารถเบรกได้ฮะ ยอดนี้ขอเก็บไว้ก่อนอาจใช้ในอนาคตนะครับ แกะลวดนะครับแกะจากปลายเข้าใน ผมเข้าวันนี้ไม่ต้องการบิดตาไม้หรืออะไรแล้วนะครับผม เข้าไปในทิศทางที่ประคองกิ่งนะครับ ผมเข้าไปในแนวเดิมแต่ผมจะไม่ทับตาเดิมนะครับ ก็ทายาที่แผลตัดและแผลที่ ตกแต่งเอาไว้นะครับ อาจจะซ้ำแผลเดิมไปด้วยก็ได้นะครับถ้าแผลเดิม ยาเริ่มบางลงไปนะฮะ แต่นี้ยายังอยู่นะสียังอยู่ก็ จะสังเกตเห็นว่า กิ่งคู่นี้นะฮะลวดยังใหญ่อยู่นะฮะยังเอากิ่งอยู่ รับน้ำหนักกิ่งได้ผมก็จะยังไม่ปักไม้นะฮะส่วนอันนี้ผมใช้อาศัยกันผูกกับไม้คู่นี้ไปแล้วนะฮะ ก็จะเห็นว่า ต้นไม้ก็เริ่มเติบโตขึ้นนะครับอนาคตกิ่งชุดนี้จะใหญ่ขึ้นนะครับ เมื่อเราเบรกด้านบนไปเมื่อไหร่กิ่งชุดพวกนี้จะโตไวขึ้นนะครับ กิ่งพวกนี้เราจะไม่ตัดเลยนะฮะ ต้องให้ใหญ่ได้ขนาดเท่าที่เราต้องการก่อน เพราะว่าถ้าการตัดมันก็จะเป็นการเบรกของกิ่งนะครับ เราก็จะได้โครงสร้างไม้คร่าวๆของ ที่เราได้ออกแบบเอาไว้นะครับ ออกแบบเอาไว้ได้กิ่งได้ตำแหน่งมาครบแล้วนะฮะ ได้กิ่งได้ตำแหน่งมาครบแล้วซึ่งจะต้องปรับเปลี่ยนตรงนี้ที่ยังไม่พอใจนะครับ ก็ต้องเลี้ยงกันต่อไป อันนี้จะติดตามต้นนี้ต่อไปได้ในคลิปต่อๆไปนะฮะเมื่อกิ่งมีการเจริญเติบโตและมีการสร้างรายละเอียดผมจะทำกิ่งต้นนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ เป็นแนวทางในการ ทำต้นไม้นะครับเป็นแนวทางในการทำต้นไม้เมื่อเสร็จแล้วเราสามารถให้ปุ๋ยรดน้ำและออกแดดได้ตามปกตินะครับ ก็เป็นการจบขั้นตอนของการเลือกไม้ของวันนี้นะครับ เมื่อได้ต้นไม้มาเต็มรูปแบบแล้วนะครับ อันนี้เป็นข้อคิดหรือแนวทางในการทำต้นไม้นะครับจะสังเกตเห็นว่ากิ่งแต่ละกิ่งเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันคือขนาน สูงชูขึ้นไปเหมือนในทิศทางเดียวกันนะครับเมื่อเรามองในด้านข้างนะครับ กิ่งจะมีความลึกนะครับมีซ้ายขวามีหลังมีทางด้านหน้านะครับ ครบทุกด้านนะฮะถ้าเรามองมาจากด้านบนกิ่งจะกระจายออกไปในทุกทิศทางนะครับ มองด้านข้าง มีพุ่มเช่นกันนะครับพุ่มก็จะขนานไปในทิศทางเดียวกันเหมือนกันที่มองจากด้านหน้านะครับแล้ว กิ่งจะพุ่งไปในทุกทางทางด้านบน กิ่งจะไม่ทับกันเลยอยู่คนละระดับกันทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะครับจะสังเกตเห็นว่ากิ่งอยู่คนละระดับกันหมดนะครับจะไม่อยู่ในแนวเดียวกันเลย อันนี้เป็นวิธีการเลือกกิ่งการวางตำแหน่งกิ่งของการทำบอนไซ ทุกทรง ที่ผมใช้ในการทำบอนไซนะครับอันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวที่ผมใช้ของผมเองนะครับ ถ้าค่อยๆทำความเข้าใจไปเรื่อยๆท่านจะทำบอนไซได้ทุกทรงเลยครับ จากที่ขุดมานะครับเมื่อวันที่5เดือน กุมภาพันธ์ปี63นะครับ แล้วก็มาทำการคัดกิ่งครั้งแรกและดีไซน์ ออกแบบต้นไม้ไว้เมื่อเดือน เมษายนหลังจากขุดมาแล้ว2เดือนนะครับ หลังจากเดือนเมษา มาถึงเดือนสิงหากันยา ประมาณ 4-5 เดือนนะครับก็ได้ตำแหน่งกิ่งที่ครบ อย่างที่เราต้องการแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไป กิ่งพวกนี้เมื่อโตผมจะมาทำการ ทำรายละเอียดนะฮะอันนี้ค่อยๆไล่ทีละ1ขั้นตอนตั้งแต่เลือกตำแหน่งกิ่ง เลี้ยงกิ่งให้ได้ขนาด ตอนต่อไปเนี่ยเราจะเห็น ตรงนี้เราจะเริ่มการสร้างรายละเอียดของกิ่งแล้วนะครับ ต้นไม้นะครับถ้าเราทำการออกแบบไว้ก่อนนะครับมันก็จะมี แนวทางในการสร้างรูปแบบ นะฮะอาจจะปรับเปลี่ยนบ้างเล็กน้อยเมื่อตำแหน่งกิ่งที่ ไม่ได้อย่างที่เราต้องการหรือ ใกล้เคียงหรือ ขาดหรือเพิ่มเติมอาจจะทำเสริมในภายหลังได้นะครับเช่นกันครับ การดำเนินชีวิตนะครับ เรามีแผนในชีวิตของเราแล้ววางเป้าหมายในชีวิตเราแล้ว เราต้องเดินไปสู่เป้าหมายนั้นผมก็จะเดินสู่เป้าหมายของต้นนี้แต่อาจจะมีการปรับแต่ง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ ตามสถานการณ์ตามความเหมาะสมของชีวิตต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ